อันเนี้ย
<laughs> เออ
ตลกอะ
สติคือการที่เรารู้ตัว ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ตอนนั้นอะ หรือว่าถ้าเจ๋งไปกว่านั้นอีกนะ เรารู้ว่าเราคิดอะไร
แม่ตอนนี้มันเดินตอนนี้มันเดินได้
ถ้าเจ๋งไปกว่านั้นอีกเรารู้ว่าเรารู้สึกยังไงนั่นแหละคือสติแล้วลูก อืม
แม่
สง
อ่ะ
เห็นเครื่องผลิตพลังงานไหม
สง ข้ออะคือ
เออ
สง ค่ะ
เนี่ย
ห้า
แม่อันนี้คือเครื่องผลิตพลังงาน
วัตถุสี่ สงกหะ
โอเค
มันอันตรายมันจะปล่อยกาเดียนออกมา
วัตถุสี่ อ่านว่าอะไร
โอ้โห
กาเดียนรุนแรง
จ้า
กาเดียนพิษนะ
อันนี้อ่านว่าอะไร
ไหนไหน
สงวัตถุอะไร
สังคหวัตถุสี่
สังฆะวัตถุสี่
อืม
หมายถึงหลักธรรม
ปหนึ่งอะเนี่ย
ในการอยู่ร่วมกับผู้อื่น
อืม
มีสี่ข้อคือ
รถมา 12 ของ
ปสี่จะอ่านอะไรวะ
ทานคือการให้เสียสละแบ่งปันแก่ผู้อื่น
เด็ ก 12 เนี่ย
อืมใช่
ปิ ยวาจาคือการพูดจาไพเราะสุภาพอ่อนหวาน
เออก็คือการให้ความรู้สึกดีๆให้คำพูดดีๆกับเขาอ่ะ
อัต ถะ จะ อิ
อืม
หิรา
ไหน
อัตถจริย
เอ อัตถจริยา
อัตถจริยาคือ การทำตัวให้เป็นประโยชน์ช่วยเหลือผู้อื่น
สมานัตตตา
สมานัตตาคือ การประพฤติ ตนเป็นคนดี
อืม
เสมอต้นเสมอปลาย
อืม ท่องไปก็เท่านั้นน่ะถ้าเราทำไม่ได้
โห
ก็ไม่ได้บุญนะ
ทำไง
ก็ต้องทำให้ได้ไง
ความอะไร
ไหนลูก
แม่
ความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อแม่และครอบครัวอะไรลูก
แม่รู้ไหม เครื่องผลิตพลังงานมันแรงนะ
หมายถึงพ่อแม่ หมายถึงพ่อแม่เป็นผู้
แม่ตัง
มี พระคุณต่อเราเป็นผู้ที่ให้กำหนดและ
กำเนิดกำเนิดกำเนิดแปลว่าเกิด
ให้กำเนิดและให้การเลี้ยงดู
อบรมสั่งสอนเรา
อบ รมสั่งสอนเรา
จนเติบโตเป็นผู้ใหญ
จน่เติบโตเป็นผู้ใหญ่เสมอมีโอกาส เราจึงควรตอบแทนพระคุณของ ท่าน
ท่าน
และสมาชิกในครอบครัว
อืม
เช่นแสดงความ
เคารพนับถือ
เคารพนับถือตั้งใจศึกษาเล่าเรียนเชื่อฟังค
อืม สั่งสอน
ำสั่งสอนช่วยทำงานบ้านตามความ สามารถ
สามารถ ของตน
ของตนเอง
ทำอยู่แล้วนี่
ก็ช่วย
ใช่ก็แปลว่ามีความกตัญญู
แม่
หมายถึง
กตเวทีต่อพ่อแม่
ดูไหม
สิ่งที่ควรปฏิบัติเพื่อให้
วันนี้มันชอบประเทศไหนมันชอบแผ่นดินไหวที่ประเทิศมัน
เก ด มง
มันชอบแผ่น
กระลือ
ดินไหวที่ประเทศหนาวหนาว
บู
อืม
แย่
แม่ตัวนี้จะขึ้นมา
มงกระลือคืออะไร
อืม
เออน่ากลัว
แม่มงกระลือคืออะไร
มันจะไปฆ่าคนนะแม่
อืม
แม่ผลิตหุ่นยนต์สั่งขี้มูกให้หน่อยดิ จะได้นอนกันนะสบายๆหน่อยได้ปะ
เออเนาะ โอ้ รับใช้พ่อแม่
อะไร ไม่ต้องมาเขิน
ฟ้า
คร
ไปัเล่นกันข้างบนไหม
บ
ไปเล่นกันข้างบนไหม
อันนี้อ่านว่าอะไร
ชวนป้าหลา
อันนี้อ่านว่าอะไร
อ้าว
ไหนลูก มงคล38 โอ้
ฟ้า
มงคล
โหนี่มัน
เหมือนปลาเล็ก
38
สอนเยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
อย่าง
หมายถึง
อืม
สิ่งที่ควรปฏิบัติเพื่อให้
อะไรไปเล่นอะไรอ่ะ สร้างให้
เกิด
เกิดมงคล
สวยเออนะสวยจากเครื่องจักร
มงคล
หรือความดีงาม
ไม่ใช่เรื่องจากปีศาจครับ
ความเจริญแก
ในชีวิตอะ
่
ปีศาจพ่นพลังไฟฟ้า
แก่ผู้ปฏิบัติ
ผู้ปฏิบัติมี
เดี๋ยวมันจะหันมามองฟ้านะ
38 ข้อ ใน ชั้
นี้
นนี้นักเรียนจะได้รู้
สามข้อ
3ข้อดังนี้
แม่ครับ
หืม
แม่
เป็นคนด
ฆ่าตัวนี้ไม่ได้นะ
ี ดำเนินชีวิตด้วยความ
ฆ่าตัวนี้ไม่ได้มันเป็นเหล็ก
ถูกต้องและ
ไอรอนแมนฆ่าไม่ได้หรอก
สุจริต เช่นตั้งใจเรียนไม่เกเร
มันยิงไอรอนแมนตายเลย
ข้อไหนวะเนี่ยใน38เนี่ย
วางวางวางเมฆ
ฟ้าไป
เขาก็
ว่าง
เล่นทา
คัดออกมาเรื่อย
ว่าง
โก้กับพ่อ
เปื่อย
กาย
อืม
ไหม
ว่างกาย
ว่าง่ายดู
ว่าง่าย
อืม
คือ ผี
เคารพ
ยายปลื้มตายแล้วดูดิปหนึ่งอ่าน
เคา รพ เชื่อ
อืม
เป็นเล่มเลยอ่ะ
ฟัง
<laughs>
พ่อแม่ผู้และผู้อื่น
อ่า
อืม
ที่ แนะนำสิ่งที่ดีแล้วนำมาปฏิบัติ
โอ้โหเป็นไง
พร้อมไปไหน
คือการดูแลรับ
ไปไหนแล้วพร้อม
เชื่อ
มันสร้างหุ่นยนต์
ใช้พ่อ
อืม
สั่งขี้มูกอะ
แม่ ในเรื่องต่างๆ
อ่า
เช่นช่วยทำงานบ้าน ดูแล ท่าน
เขาลงมาแล้วแม่
ยามเจ็บปวด
ยามเย เออ เจ็บป่วย
การทำจิตใจ
หาอะไรมาเล่นอีกอ่ะน่ะ
ให้ ป่องใสบริสุทธิ์
โอ้โหเป็นไง
อืม
การทำจิตใจ
อืม
ป๊าป๊า
ให้ป่องใส
ป๊าป๊า
นี่คนนี้เป็นไง
บริสุทธิ์
อืม
ทำได้โดยการไม่
เอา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 
คิดร้าย ต่อผู้อื่นไม่
อืม อืม
โกรธ
อืม
หรือโมโหาย
ไออยู่เลย
อืม
ไม่ชิด
โอ้ไม่เบาเลยไอเนี่ย
ป๊าป๊า
แค้น
ครับ
ต่อผู้อื่น
ใครมืออันนี้
แค้นต่อผู้อื
อันนี้ของปลอม
อ่า
อ่ะ
่นที่
เดี๋ยวให้พี่
เดี๋ยวนี้ของป้า
ปฏิบัติตน
ของป้านี้
ตามโอวาทสา
นี่ให้พี่ภูมิอ่าน
ใคร
เกี่ยวกับ
ให้ยายฟังก่อนแล้วอ่ะมา
การละเว้น
อ่าน จะดูพี่ภูมิอ่านหนังสือเก่งว่ะ
การทำความชั่ว
เออ
และ ทำ
อืม
ขอดูหน่อย
แต่ความดี
อืม
และจะ สามารถ
ยังไงมา
ทำ ให้จิตใจ
โรงเรียน นี่เอาถ้านี้ไม่รู้
ป่องใสบริสุทธิ์ได้ง่าย
เราก็หยิบได้
ผ่องลูกผ่อง
เออ
มัน
ผ่องใสบริสุทธิ์ได้ง่าย
ของมีอะไรอ่ะ
เออเก่ง
การท
อะไร
โทนี่สตา
ำจิตใจให้
โอเค
ทำได้แล้วไปยังไม่
ป่องใส
วิชาพระพุทธศาสนา
เห็นเลยโทนี่สตา ร์ก็มี
บริสุทธิ์อยู่ตลอดเวลาจะได้
ตามไม่ทัน เอามา
อืม
ให้
จะทำได้
เอาครับ
จะทำให้
โรงเรียนรักใส่แมงมุม
จะทำให้เข้าใจเนื้อหา
ป้าเป็นคนกับผมนะมีไพ่ฟ้า
ใน
เออ
บทเรียน
ฟ้า เอาไปด้วย
บทเรียนได้ง่ายขึ้น
เก่ง เก่งมาก
ประสบความสำเร็จในการทำงาน
มาเรียนโทนะมันเป็นแดง
และมีชีวิต
อืม
มาเปิดแล้วนะ
ป้าทำได้สัก
ครอบครัว
อันเลย
เอาเปิด
ที่อบอุ่น
มีไหม
เออเก่งม
ของ
เดี๋ยว
าก
ค่อยๆมีนะ
พี่อ่านเก่งๆเดี๋ยววันเกิดยายไปหา
ยักษ์เขียว
โอ้
ไอ้ม่ว
<laughs>
ง
วันเกิดภูมิอ่ะ
ไม่ทันอีกแล้ว
ผมได้สี่ใบแล้วนะ
โอ้ต้องหาถึง 45
จะเล่นเก็บให้เรียบร้อย
ภูมิยายจะมาหา
ต้องหาดูสิลองของกันนะ
ต้องบอกด้วยวันเกิดวันไหนอ่ะบอกด้วยนะจะได้ไป
อันนี้ของปลอมนะอันนี้ไพ่ปลอม
โอเค
21 กันยา
ครับด้วยสิเราสัญญากันว่าไง
ใกล้ๆแล้วก็บอกเดี๋ยวยายจะไปหา
โดนปรับไปนะบาทหนึ่งนะ
<laughs>
ต้องโดนพาไปวัดเต็มหรอ
ถ้าพูดไม่มีครับไงที่เราคุยกันอ่ะ
อ่านต่ออ่านอีกอ่านอีกอ่านกี่หน้า
เอา อ่านมาตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงที่แล้วแล้วยาย
อ้าวเหรอ
ยังไม่เลิกอ่านเลยเนี่ย
อ่านเยอะ อ่ะพอ
ชอบ
เก่งมากครับ
อ่าน
เขาชอบอ่าน
อ่านอีกสิยายอยากฟังนะ
พอมาก
อันนี้คือพระอะไร
ไหนลูก
ยายไม่เห็นนะกล้องอ่ะ
ไหนไหน พุทธศาสนสุภาษิตโอ้โห
นอนระวังโดนโทรศัพท์
พุทธศาสนาสุภาษิตเป็นข้อคิดตอน
เก็บให้เรียบร้อยเดี๋ยวเรามาเล่นเกม
เป็น
ชาว
ข้อคิดเตือนสติชาวพุทธ
ข้อคิดเตือนสติชาวพุทธ
ปหนึ่งอะอ่านยากยากอ่ะ
ในชั้นนี้จะได้เรียนรู้สอง
นี่แหละอ่านนี้แหละคนหนึ่งอ่ะ
บท
อืม
ได้แก่ อั
ไหน
ตตา อัตตาหิอัตโนนาโถ
ตาอัตตาหิ เออ
อัตตาหิอัตโนนาโถ
อัตตหิอัตโนนาโถ
อัตตาหิอัตโนนาโถ
ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน
วูยายรู้ได้ไงวะภูมิ
วัด
เออ
<laughs> ตกใจ
คำแปลตน
<laughs>
แลเป็นที่พึ่งแห่งตน
เขาปั้นตั้งแต่ป.1นะยายอ่ะ
ช่วยเหลือ
อืม
ความหมายเราต้องช่วยเหลือตนเองไม่คอยให้ผู้อื่นมา
นะลูก อะ
ทำให้เช่นทำกา
เอาไปออกไปหน่อย
เอาอะไรนะ
เอาไปออกไปหน่อ
รบ้าน เอง
ย
โอ้
แต่งตัวเองแปรงฟันเองและ
หนีบมือ หนีบมือ
อาบน้ำเอง
ทำไมต้องตัดเล็บ
ไม่เป็นไรลูก
การช่วยเหลือ
เหรอ
เปล่ามันหนีบมือ
ตนเอง ช่วยให้เกิดความ
ไอ้นี่มันหนีบมือ
ภาคภูมิใจ
อืม
ในตน
อืม
ไอ้อ้วนเอ
เอง้
ย
และเป็น
จะรีบไปถึงไหน
การแบ่ง
เอา
เบา ภาระของพ่อแม่
อืม
คำอ่าน
อืม
มาติโม
อ๋ออย่าลืมนะจะสร้างหุ่นยนต์สั่งขี้มูกให้หน่อย
ตะ
โอ
นะ
ไหนไหน
ดีเหรอ
อันนี้อ่านว่าอะไร
เดี๋ยวโดนโทรศัพท์ภูมิ
อุปกรณ์พอไม่พอนะป้า
มาตา มิ
มาตา
ดูที่
ตัง
ทำงานพอหมดเลย
สะเก คะเร
มาตามิตังสเกนคะเล
บาลีสันสกฤตอ่ะอืม
มาตามิตังสเลคะเล
มาเริ่ม
เขา
มาตามิตังสเลคะเล
ป้าของคนอยู่ไหน
นี่ไง
อืม
คำแปล
เราอ่านได้อยู่แล้วเราสวดมนต์ทุกวัน
มา
ป้า ป้าไม่ต้องเป็นกรรมการเพราะว่าป้าต้องไปของเล่นด้วย
ดา มาดา มาดา
ก็เล่นนี่ไงป้าเล่นนี่
เป็น
วางเลยวางเลย
ไง
มิตรในเรื่องของ
เขาขอดูหน่อย
นี่ป้ามีไอ้ม่วงไอ้ม่วง
เน่เน่
ความหมายแม่
วงไพ่อยู่นี่วงไพ่
เปรียบเหมือน
อันนั้นวงไพ่
ขอดูก่อนจริงไหม
เพื่อนที่
นี่ไง
ความหมายแม่
อันนี้นักเรียน อะไร
ฟัง
เดี๋ยว
ความหมายแม่เปรียบเหมือนเพื่อน
จริงด้วย
กลัวป้า
ที่อยู่
เฮ้ย
ในบ้านเป็น
กลัวป้าโกหกขอดูด้วย
ผู้ที่มีความรัก
<laughs> ไม่เชื่อใจ
วางเลย
ความ
เอ้า
ว่าง
เขารู้ว่าเขามีอะไร
ไร้อยู่
<laughs>
คอย
นะ
ไหนไหนไหนดู
ดูแล
สไปเดอร์แมน
ก่อนดูก่อน
ยามเจ็บปวด
สไปเดอร์แมนนี่ไง
นู่นตรงหน้าทีวี
อืม
อบรม
เ
สั่งสอนล
ได้วัด
ูก
อืม
5 อันละ
ให้เป็นคนดีดังนี้แม่
ไอ้ม่วงไอ้ม่วงป้ามีนี่
อันนู้นเขาไปเล่นกันอยู่หน้าทีวี
จึง
ผมกดฟ้าแล้วนะ
เอ้า
เหมือนเพื่อ
อืม
เขารู้ว่าเขา
ที่
ไร้สาระอันนี้ไม่
ประพฤติ
ไอ้ม่วง
สาระอันนี้มี
ประเสริฐ
เอ้าเอ้ามีเหรอ
สาระ
ประเสริฐ
โอ้โห
ประเสริฐ
เขาได้ยาแล้ว
ประเสริฐแปลว่าดีงาม
นะ
เขารู้
และ กิจกรรมการเรียน
มือ
ฟ้าได้
รู้
อืม
เชิงกลุ่ม
เสียงแม่ชื่อ
ฉันสังเกต
เขาก็ดีนะ
ร
มือ
วบรวมข้อมูล
ป้าเขาเดินเอาเครื่อง
อ่ะ
อืม
หนึ่งใบเพราะว่าห้ามมาโดน
นักเรียน
อืม
ตรงนี้
ร่วมกัน
มา
เอาไฟ
อืม
ศรัทธา
อืม
เกี่ยวกับ
ให้ผม
องค์ประกอบ
อืม
ของพระรัตนตรัย
ความรู้เขามีอะไร
และ หลัก ธรรมใน พระพุทธศาสนา
เด็กช่างดำมันไม่อ่านแล้วหนังสือกลับไปอ่ะ
โดยมี ประเด็น
มันเพิ่งอ่านหนังสือไม่เป็นอ่ะมันอ่านแต่อยู่โรงเรียนอ่ะ
คำถาม ดังนี้
มีไหม
อืม
พระรัตนตรัยมีองค์
อยู่โรงเรียนมันก็ฝึกไปใช่ไหม ก็สอน
เอ้า
ประกอบ
พอไปบ้านมันไม่
ป้ามีเนี่ย
อะไร
ฝึกต่อ
ตัวอะไรเนี่ย
บ้าง และมีความ
มันก็อ่านหนังสือไม่เก่งอ่ะ
เด็กคน
สำคัญ
อ่า
อย่างไร
พ่อแม่มันก็ไม่สนใจอ่ะ
หลักธรรมโอวาทสาม
หาอะไร
มีอะไรบ้าง
อืม
นักเรียนจะนำไปปฏิบัติอย่างไร
เขามีนะความรู้ มีอะไร
อืม
นักเรียน
มีป่ะ
ค้นคิด
มี
ฮ่าอย่าเพิ่งไงอย่ามาใกล้อย่ามาใกล้อย่ามาโดน
อะไร
นี่ป้ามีนี่
นะอะไรว่าขั้นคิดวิเคราะห์และสรุปความรู้
อืม
การคิดวิเคราะห์และ
เพราะว่า
อ่ะ
สรุปความรู้
ความรู้
นักเรียนร่วมกัน
ฟักกองไฟ
โอเคโอเค
เสนอแนวทางการนำหลักธรรมคำสอน
ฟักกองไฟ
โอ้
ของพระพุทธศาสนาไปปฏิบัติใน
อะไรวะ ไอ้ม่วงไอ้ม่วงโอเคไหม
และ
โอเค
ปฏิบัติใน
อ่า
Let's go
อันนี้อะไร
ไหนไหนมองไม่เห็นเอามือออกดิ
ฟ้าไม่ใช่เอาไว้ข้างหลังต้องเอาไว้ข้างหน้า
ไม่ ไม่
ใน
ครับ
เกี่ยวไว้ข้างหน้าหลังก็ได้
ไหนวะ
วิเคราะห์
วิเคราะห์ผลที่เกิดขึ้น
ผมรู้ว่ามีอะไร
ผลที่เกิดขึ้น นักเรียนร่วมกันประกอบประโยชน์ของการปฏิบัติ
เนี่ย
อืม
ตาม
มือ
ปฏิบัติตนตามหลัก
อันนี้
นะโอ
ธรรมคำสอน
กด้ตา
ของพระพุทธศาสนาเป็น
นะ
เผยแพร่ความคิด
อืม
เผยแพร่
นี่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 ป้าเมียนี้นี่
ฟ้าได้น้อยอ่ะ
เออเดี๋ยวกันเถอะ
ฟ้าพังดิ
โอ้มีกล่องของขวัญด้วยนะน่ะไปแล้ว
ต้องเอาอะไรดี
อืม
ไปเข้าร่วมวงไร้สาระ
อืม
มีนะ
ไปวงไพ่แล้ว
ไร้สาระ
เอาเมนี่
จบแล้ว
เอา
เอาเก็บ
ควร
เอาไหนก็ว่า
หนังสือก่อนสิพี่
ไหนต่อ
อยาก
อืม
นะ
นี่
อ่ะโอเค
นี่
พี่มาเก็บหนังสือพี่
ใช่ว่าคุณต้องดูของป้าก่อนว่าป้ามีอะไร
ไม่เป็นไร
ภูมิจะอ่านอีกไหมเก็บหนังสือก่อน
ไปเก็บให้เรียบร้อยแล้ว
ไม่
ไม่มีการบ้านเหรอ
คนได้
อ่านมีอีก
ฟ้าวาง
อามีครับมี
ทำก่อนก็ได้ลูก
วาง
ทำการบ้านก่อน
ฮะ
วางดิ
อันยังไม่ทำ
พักก่อน
ใจเย็นๆสิ
การบ้านเลย
เอา
ยังมัวแต่อ่านเขาให้อ่านด้วยไง
ไม่ไหวแล้วแค่นี้
เอาทำการบ้านก่อนลูก
เอฟพี
อ่าโอเคโอเค
ทำวิชาอะไรกันบ้านอ่ะ
พุทธศาสนิกชน
ก็พระพุทธศาสนานี่แหละ
แม่ดูลายมือภูมิ แม่ดูลายมือภูมิดิ
อืม อืมลายมือสวย
อันนี้อย่าง
อืม
อันไหนอ่ะ
นี่
โอเค
เอาให้ยายสอนนะ
นี่
อันนี้อ่านว่าอะไร
อืม
ความรู้ผมมีรู้
ไหนอะ
วิธีการแสดงความ
อันนี้มันกลับไม่ได้อ๋อได้
กลับได้ก็อยู่ข้างบนไง
อืมเอา
กลับแล้วยายจะมอง
อันนี้คืออะไร
กลับหัวกลับหางนะ
ไม่กลับ
ไม่กลับอะไรยายก็กลับไปแล้วน่ะ
ยายไม่เห็น
<laughs>
ตายายมองไม่เห็น
เรียนบอก
อ๋อเหรอ
นี่ว่าอะไร
เออ
มือสไป
ยายไม่เห็น
แม่
เดอร์แมนนี่
เร็วๆแม่
อ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
นี่ฟ้า
อืม
โม
ได้แล้ว
เอ เม เม เม
ไหน
เม
นี่มือ
เม แม่ไม่เห
ป้าได้นะ
นักเรียน
็น
โอเค
บอกความหมายของพระรัตนตรัย และเสนอวิธีการแสดงความเคารพศรัทธาในคุณของพระรัตนตรัยลงในแผนภาพความคิดและตอบคำถาม
หนูหอมมีอะไร
อย่าโดนนะโดนโดนนะ
วิธีการแสดงความศรัทธาความเคารพและศรัทธาคือยังไงลูก
หอมมี
ไอ้ม่วงไอ้ม่วง
ต่อพระรัตนตรัยอ่ะเออของพระพุทธก่อน
นะ
แต่เยอะจังฟ้าเราแน่
นี่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ไม่เยอะไม่
ทำแล้ว
กับพระพุทธอ่ะเราทำความเคารพยังไง
เยอะ
เขารู
ลูก
น่าจะ
้อย่าเนี่ย
ทำความเคารพ
โอเค
เอาหนังสือนี้มันอยู่ในหนังสือนี้หมด
อ่ะดูสิ เออ
อยู่ไหน พระพุทธเหรอ
ผมรู้ว่าผมไม่ใช่
อืม วงนั้นทำอะไรอยู่
จี้
อืม
ดูดู
เออ
ได้
ฮะ
ได้
ฮะ นั่นไงศรัทธาหืม
ได้ ไม่ใช่
อื้อหือ
พระพุทธ
มี
โทนี่
พระพุทธ
การ
สตาร์
ขบคิดอยู่ขบคิด
อ่า
โทนี่สตาร์
ไพ่ว่าจะเอาอันไหนดี
อ่ะ
ผมไม่รู้จัก
<laughs>
แม่รู้มันทำเอง
อ่ะ เออได้ได้
พระพุทธ
ด้วยนะ
ศรัทธาไงตรงนั้นน่ะ
นี่ป้ามีหมาอ้าวเขาก็มีอด
มันทำไปแถวนึงแล้วอ่ะ
และคุณ
อ่ะและคูณ
ไม่ใช่หมา
อ้าว
และคุณ
โอเค
ทุกทีก็ขึ้นแหละมันเห็นแม่
อ่ะ
เขาก็มีนะ
นอนตรงนี้มันก็นอนมั่ง
เดี๋ยวขึ้นแล้วเนี่ย
<laughs> แม่ไม่ไหวปวดเท้า
อ่ะ ดูดิดู
ปวดเท้ามาก
คน
อ่ะ
ผู้ชาย